ย้อนชีวิตของน้องเบสอภิชาตบุตรค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเสาหลักของบ้านตั้งแต่อายุ สิบแปด กันเลย ย้อนชีวิตของน้องเบสเป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่กว่าจะมีวันนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ สมกับเป็นทายาทฮีโร่โอลิมปิกจริงๆล่ะค่ะสำหรับน้องเบสลักมณีคำสิงห์ที่เป็นเหมือนคุณพ่อเลย แม้ในวันนี้ครอบครัวของเธอจะเผชิญกับปัญหา คุณพ่อคุณแม่กลายเป็นบุคคลที่เคยล้มละลาย แต่เธอก็ยังยืนหยัดและสู้เพื่อคนในครอบครัว ขอเป็นเสาหลักของบ้านแทนคุณพ่อ ตอนนั้นเนี่ยเธออายุ สิบแปด ปีแล้วและมองว่าการทำแบบนี้มันจะส่งผลที่ดีกับอนาคตข้างหน้าของเธอ สถานการณ์ในตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เธอก็บอกว่าครอบครัวตอนนี้น่ะปกติ ถามว่ารุนแรงไหมก็รุนแรงข่าวที่ออกไปเนี่ยก็แรงไปนิดนึง ไม่ได้เสียใจอะไร เหมือนเป็นการให้กำลังใจมากกว่า เราช่วยคุณพ่อยังไง หนูก็เหมือนเห็นว่าคุณพ่อไปให้สัมภาษณ์ หนูพอจะช่วยได้บ้าง ก็ช่วยหาค่ะ ก็ช่วยรับงาน ช่วยทำงาน คือก่อนหน้านี้ก็รับงานอยู่แล้ว รับรีวิว รับเดินแบบ ถ้าช่วยได้ก็อยากจะช่วย หนูก็ถามพ่อว่าหนูต้องเป็นเสาหลักแล้วใช่ไหม หนูพร้อมแล้ว หนูว่าหนูอายุ สิบแปด แล้ว เริ่มเป็นเสาหลัก หนูว่ามันดีในอนาคตข้างหน้า ก่อนที่จะมีข่าวล้มละลาย เศรษฐกิจในบ้านเราเองเนี่ยก็มีปัญหา ไม่มีค่ะ คือบ้านหนูไม่เคยมีปัญหา เวลาหนูจะไปไหน คุณพ่อคุณแม่จะ support ในเรื่องของต่างๆ ให้ตลอดเลย ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย ผิดหวังกับเรื่องที่เกิดขึ้นไหม ไม่หรอกค่ะ หนูรู้ว่าพ่อหนูเป็นยังไง คือพ่อหนูเป็นคนที่จริงจังและตรงมากๆ หนูเห็นเพื่อนพ่อหนูก็มีหวังร้ายกับพ่อบ้าง ก็คือเรื่องแบบนี้อย่างที่พ่อหนูทำไป ไม่ได้เกิดจากตัวพ่อหนูเอง เกิดจากคนที่หวังร้ายกับเราทำให้ ทำให้เรานั้นเป็นแบบนี้ แล้วมีคนมาถามเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะไหม ก็เยอะนะคะ หนูก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง เพราะว่าส่วนตัวหนูไม่ได้รู้สึกรู้ลึกถึงปัญหาที่เกิดขึ้น หนูยืนยันได้ว่าคุณพ่อหนูได้เป็นคนจริงใจกับทุกคน เพราะว่าความจริงใจของพ่อ เราจริงใจไปแล้วไม่ได้เป็นคนที่จริงใจกลับมาเลย คุณพ่อหนูก็ยังคงสู้และยอมรับว่าพ่อหนูเนี่ยโคตรแมน เรียกได้ว่าโดนหลอกใช่ไหม ก็เรียกว่าอย่างนั้นก็ได้นะคะ หนูพูดได้ไหม หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน เรียกได้ว่าจากเด็กสาวคนหนึ่งนะคะ ที่อายุ สิบแปด ปีแต่ทำงานทุกอย่างด้วยความตั้งใจกลายมาเป็นเสาหลักให้กับครอบครัว อะไรที่เธอทำได้ เธอก็พร้อมจะทำทั้งหมด เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่ายินดีและน่าชื่นชมจริงๆ เป็นยังไงมาชมกันค่ะ